สวัสดีจ้าพี่น้องมา โอ้ยย่างถ่านคือเก่ามื้อนี้มามื้อมื้อนี้จะย่างปลาหมึกกินพี่น้อง นี่อันนี้น้องบีบ่ได้ใส่นั่นเด้อใส่แต่ซีอิ๊วดำปรับสีซื่อๆไม้ลูกชิ้นบ่มีสิว่าคือบ่ลงทุนแท้มันบ่มีไม้ลูกชิ้นน้องบีใส่ไม้ตะเขียบไปเลย นี่ เอาไม้ใหญ่ๆเลยพี่น้องมัก เดี๋ยวเราก็สิมาย่างเอาลงนี่เลยย่างเต็มเตาไปเลย ใช่ไม้ตะเขียบไปเลยจ้า นี่ซื้อนำเขาเจ้ามันบ่อิ่มเอามาย่างเองซะเลยอืมน้องบีตำน้ำจิ้มแล้วพี่น้องเดี๋ยวอยู่ในตู้ตำน้ำจิ้มใส่บักนาวใส่ผงชูรสใส่น้ำตาลใส่น้ำปลาธรรมดาเฮานี่ล่ะตำแจ่วบ่แม่นน้ำจิ้มซีฟู้ดซีเฟิร์ดดอกตำแจ่วตำแจ่วบักนาวย่างหอมๆซื้อเขาเจ้าไม้ละห้าบาทสิบบาทฮอดก็บ่อิ่มย่างกินเองซะเลยมื้อนี้อืมได้กลิ่นบ่พี่น้องกลิ่นหอมมากนี่น้องบีก็สิกลับทางกันเอาแนวขีบมาอยู่เด้มันแฮ่งพอกลับได้อยู่อึบอึบแม่ค้าปลาหมึกย่างเก่าเด้นี่อย่ามาดูถูกกันเด้อนี่ <laughs> แต่กี้น้องบีเฮ็ดขายไม้ละห้าบาทสิบบาทพี่น้อง แต่ก่อนเฮ็ดไส้กรอกน้องบีขายอันนี้ล่ะ ขายปลาหมึกย่าง อันนี้น้องบีบ่ใส่สีผสมอาหารน้องบีใส่แต่ซีอิ๊วดำให้มันเปลี่ยนสีซื่อๆคันคันแม่นเราเฮ็ดขายนำพวกตลาดนัดพวกอิหยังแบบร้านค้านี่น้องบีก็สิหยอหยอสีก็สิใส่สีลงจักหน่อยมันแฮ่งเหลืองงามเป็นตาแซ่บอันนี้เราหมักกินให้ลูกให้เต้ากินจะเคาะถ่านใส่จักหน่อยก่อนถ่านใส่จักหน่อยมันสิมอด ย่างให้มันสุกๆ น้องบีนึกว่าแม่น้องบีมีไม้ลูกชิ้น มาเบิ่งมันบ่มีไม้ลูกชิ้น ก็เลยเอาไม้ไอ้เสียบใส่กรอกไม้ตะเขียบ หั่นผ่าผ่าผ่าก็ยัดเลย มันสีสัน น่ากินบ่พี่น้อง เดี๋ยวย่างสุกซะก่อนสิพาไปเบิ่งน้ำจิ้ม ย่างมันสุกก่อนย่างพุ่นละ กะสิบ่ได้กินได้กะสิรอแม่กับน้องไม้เขามาก่อน แฮ่งจะกินพร้อมกัน อันนี้ อันนี้จะเป็นน้ำซอสที่น้องบีมัก ซีอิ๊วขาวน้อยนึงหยอดซีอิ๊วขาวน้อยนึงแล้วก็ ใส่กับซีอิ๊วดำที่ซื้อที่น้องบีใส่ ย่างให้มันสุกเด้ บ่แม่นพอเหิมๆเด้ เอ้ยเอ้ยฮ้อน น่ากินบ่ ย่างไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะแห้งพุ่นละ ปลาหมึก ซื้อเขามันบ่อิ่ม เอามาย่างเองซะเลย เอาถ้วยน้ำจิ้มออกมาเบิ่งนะไว้ในตู้กับข้าว แน่พี่น้อง น้ำจิ้ม น้ำจิ้มแจ่วธรรมดาเฮานี่ล่ะ น้องบีบ่มีบักพริกแดงน้องบีมีแต่พริกเขียวแหม พริกขี้หนูเขียว ก็เลยใส่เป็นพริกขี้หนูเขียวไปเลย ส่วน เครื่องผสมน้องบีก็จะใส่เป็น น้ำตาลน้ำปลาผงชูรสน้ำตาลโอ้ย บักนาวเว้ากลับไปกลับมาอยู่เนาะ แล้วก็ตำใส่กันเลยกับบักพริกกระเทียม แล้วก็ต้นผักหอม ต้นผักซี่หอมนะพี่น้อง ย่าง น้ำจิ้มธรรมดาเฮา ย่างหอมๆแห้งๆเด้ย่างแห้งๆ ย่างแห้งๆอึ๊บอึ๊บอึ๊บอยู่นำร้านเขาเจ้าก็ย่างให้เราบ่ถือว่าแห้งบ่ก็แห้งแห้งแห้งบ่อั่นแห้งปานใดแหมพี่น้องน้องบีบ่ค่อยมักน้องบีมักสุกๆเลยย่างสุกๆไปเลยเนาะอันนี้น้องก็น้องบีสิหมักใส่ซีอิ๊วดำนี่น้องบีต้องขยำเกลือซะก่อนเด้อพี่น้อง พวกของทะเลเราต้องล้างขยำเกลือซะก่อนล้างน้ำเกลือออกสองน้ำแล้วก็น้ำเปล่าสามน้ำที่น้องบีล้างเนาะเพราะว่าเราบ่รู้ว่าเขาจักแช่อิหยังมาแหน่กว่าจะมาตกถึงเราก็ต้องล้างออกซะก่อนมาซิมให้มึงกันนะถือเดี๋ยวให้น้องพิมพ์ซิมให้มึง
แล้วมันร้อน
เออมันร้อนก็อย่าให้มันนั่นแม่นล่ะเนาะก็เฮ็ดให้มันบ่ร้อนแม่นล่ะเนาะให้มันโอ๊ยก็ให้มันเย็นแฮ่งกินก็บ่แม่นว่าสิให้มัน
ขายมัน
อันนั้นอะ
ทำไมก็ยังร้อนเลย
รูดออกก็ได้นี่จิ้มน้ำจิ้มอืมเป็นจั่งใด
แบบ
เอ้
ฮ้อน
ยเฮ้อกินก่อนน้ำลายแตกมึงมึงน้องบีจะถ่ายรูปให้มึงมากดถ่ายรูปให้แม่นั่นนี่กดบ่ได้แล้วพี่น้องกดปุ่มขาวๆข้างล่างอืมอืมมากับน้ำจิ้มแจ่วเฮาย่างไปเรื่อยๆแซ่บบ่
แซ่บ
ฮ้อนเด้
มันร้อนจนดาดมือเลยนะ
จนดาดมือนั่นแหล้วนี่ให้น้องพิมพ์ทดลองก่อน
มันร้อน
<laughs> จำเลยมันบ่ฮ้อนดอกกระเป๋าน้ำอืมอืมกินกับน้ำจิ้มแจ่วน้องบีก็สิย่างไปเรื่อยๆจนน้องไม้มาพุ่นล่ะพี่น้องน้องพิมพ์เอ้ยน้องไม้กับแม่มาพุ่นล่ะยังคอยกินนำกันอันนี้ให้ออเดิร์ฟให้น้องพิมพ์ซิมเบิ่งซะก่อนแจ่วพริกพริกดิบนี่
พริกพริกเขียว
แม่นแซ่บๆนำกันบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้น้องบีนำเฮ็ดกินเองซื้อมันบ่อิ่มมันได้น้อยเฮ็ดให้มันจุใจไปเลย
ห้าบาทได้นิดเดียวเอง
แม่นนะเดี๋ยวน้องบีกลับทางก่อนแห้งแล้วเด้นี่แห้งเร็วแห้งเร็วอ่ะจิ้มก็น้ำจิ้มจุ่มไปโลดเนาะแซ่บๆไปก่อนพี่น้องสำหรับมื้อนี้กราบสวัสดีจ้า